US Motorbike ยกทัพ ฮาร์ลีย์-เดวิดสัน รวมรุ่นหายากและรุ่นตกแต่งพิเศษจัดแสดงในงาน The Legend of Harley-Davidson ถึง 27 กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยาม บริษัท US Motorbike จำกัด หนึ่งในผู้แทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson อย่างเป็นทางการในประเทศไทย จัดนิทรรศการ The Legend of Harley-Davidson เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาและเป็นการเฉลิมฉลองประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 119 ปี พร้อมจัดแสดงมอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson รุ่นคลาสสิก หายาก รวมถึงรุ่นตกแต่งพิเศษให้ชมอย่างใกล้ชิด พร้อมร่วมทำกิจกรรมสนุกๆ วันนี้ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 ณ เจริญนครฮอลล์ ชั้น M ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
ก็ในส่วนของงานนะครับวันนี้ก็คืองานที่เรียกว่า The Legend of Harley Davidson นะครับผมซึ่งวันนี้เราจัดอยู่ที่ลานเจริญนครฮอลล์นะครับศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็จุดประสงค์การจัดงานครั้งนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า Harley Davidson เนี่ยได้รับการยอมรับนะครับผมจากนักขี่ทั่วโลกนะครับผมและจุดไฮไลท์อันนึงเนี่ยตั้งแต่ปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1903 เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนารถ มอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยหลากหลายรุ่นมากๆนะครับผมอย่างวันนี้เรามีทั้งรถที่เป็นรถปัจจุบันที่ยังมีการจำหน่ายอยู่นะครับผมกับรถที่มีการเรียกว่ามีประวัติศาสตร์ออกมาหลายๆรุ่นนะครับผมวันนี้แน่นอนได้รับเกียรติไฮไลท์อันหนึ่งก็คือได้รับเกียรติจากทางกองกำลังตำรวจสันติบาลนะครับผมในการที่นำรถนะจำนวน3คันนะครับที่เป็นรถที่เคย ปฏิบัติภารกิจสำคัญกองกำลังตำรวจเกียรติยศนะครับผมในการที่เราจะ นำขบวนเสด็จต่างๆนะครับผมปฏิบัติภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับผมวันนี้นำมาจัดโชว์ในงานเนี่ยทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับผมก็เป็นรถที่เป็นตัว Police ปี 1968 นะครับผมแล้วก็ตัว Police เป็น Shovelhead เนี่ยปี 1972 นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์103นะครับตัว Evolution นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังปฏิบัติภารกิจสำคัญก็อันนี้เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือรถที่เป็นรถ custom นะครับที่มีการจัดแต่ง ตกแต่งรถอย่างสวยงามแล้วก็เรียกว่ามีเอกลักษณ์มากๆสวยงามมากๆนะครับผมก็ หาชมยากๆนะครับผมก็สามารถมาพบมาดูนะครับผมมาสัมผัสอย่างใกล้ชิดภายในงานนี้นะครับผมอีกอันหนึ่งก็เรื่องของตัวเอกลักษณ์อันหนึ่งเรื่องของตัวเสียงเครื่องยนต์ของ Harley Davidson นะครับผมซึ่งวันนี้เรามีตัว Interactive Board นะครับที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจะเข้ามานะครับลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแต่ละรุ่นนะครับตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจนะครับความหมายของ Harley Davidson มากขึ้นผมในนามของทาง US Motorbike นะครับผมเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการของ Harley Davidson ในประเทศไทยนะครับปัจจุบันเรามีโชว์รูมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมแล้วก็จังหวัดสงขลานะครับที่อำเภอหาดใหญ่นะครับและแน่นอนนะครับก็ในเดือนหน้านี้แล้วนะครับเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเราก็จะมีนำ Harley Davidson เนี่ยเข้ามา ดูแลนะครับผมนักขับขี่ชาวฝั่งธนนะครับผมเราจะมีการเปิดอยู่ที่วงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะครับผมก็พร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่เรื่องของการบริการหลังการขายต่างๆนะครับเรื่องงานอุปกรณ์ตกแต่ง และก็แน่นอนเรื่องของ community นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Harley Davidson นะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ